ประวัติพระอาจารย์ทองเฒ่าวัดเขาอ้อ วัดเขาอ้อ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ยังมีการกล่าวถึงอยู่ในพงศาวดารพัทลุง ดังปรากฏในหนังสือ พระสังฆพิจารณ์ ฉัตรทันบรรพต อาจารย์ทองเฒ่า อาจารย์ผู้เฒ่าวัดเขาอ้อ ซึ่งอาจารย์ชุมชัยคีรี ศิษย์เอกทั้งไสยเวทคนหนึ่งของสำนักวัดเขาอ้อ ได้ค้นคว้าและเรียบเรียงขึ้นมา เป็นประวัติพระอาจารย์ทองเฒ่าวัดเขาอ้อ มีความว่า เท่าที่ค้นพบจากพงศาวดารและจากคำบันทึกของพระเจ้าของตำรา พระอาจารย์ทุกองค์ในสำนักวัดเขาอ้อ มีความรู้ความสามารถในทางไสยศาสตร์ให้แก่ทุกชั้น ตั้งแต่ชั้นเจ้าเมืองและนักรบมาแต่ครั้งโบราณ เริ่มตั้งแต่สมัยศรีวิชัย ตลอดมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เช่น พระอาจารย์ที่ปรากฏอิงที่หนึ่ง ชื่อพระอาจารย์ทอง ในสมัยนั้น ทางฟากตะวันตกของทะเลสาบ ตรงกับวัดพระเกิด ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน ปัจจุบันนี้ ครั้งนั้นตามพงศาวดารเมืองพัทลุงกล่าวว่า ยังมีตายายสองคน ตาชื่อสามโม ยายชื่อยายเพชร ตายายมีบุตรหลานบุญธรรมอยู่สองคน ผู้ชายชื่อกุมาร ผู้หญิงชื่อเลือดขาว นางเลือดขาวกล่าวเป็นอัจฉริยะมนุษย์ คือเลือดในตัวนางมีสีขาว ผิวขาวผิดกับมนุษย์ธรรมดาสามัญ ตาสามโมเป็นในกองช้าง หน้าที่จับช้างเลี้ยงช้างถวายพระยากรงทองปีละหนึ่งเชือก เมื่อบุตรธิดาทั้งสองเจริญวัยพอสมควรแล้ว ตายายจึงนำไปฝากให้พระอาจารย์ทองวัดเขาอ้อ สอนวิชาความรู้ให้ พบบันทึกในตำราว่า เริ่มนำตัวไปถวายพระอาจารย์ทอง เมื่อวันพฤหัสบดี ปีกุล เดือน แปด ขึ้น สิบห้า ค่ำ จุลศักราช สามร้อยหนึ่ง หรือพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จะศึกษาอยู่นานเท่าใดไม่ปรากฏ ทราบแต่ว่าเป็นผู้มีความรู้ทางอยู่ยงคงกระพัน กำบังกายหายตัว และอื่นๆ เป็นอย่างดียิ่ง ต่อมาตายายให้บุตรบุญธรรมทั้งสองแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน พระยากรงทองโปรดให้ไปเป็นเจ้าเมือง ชื่อพระกุมารและนางเลือดขาว ตั้งเมืองอยู่ที่บางแก้วฝั่งทะเลสาบตะวันตก ชื่อเมืองตะลุง ได้สร้างวัดและเจดีย์วัดตะเคียน หรือวัดบางแก้ว ตำบลเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงเดี๋ยวนี้
การที่ให้ชื่อเมืองว่า เมืองตะลุง อาจจะเป็นเพราะว่าเดิมเป็นหลักล่ามช้าง ต่อมาจึงกลายเป็นเมืองพัทลุง พระกุมารและนามเลือดขาวเป็นผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาอาราม พระพุทธรูป พระเจดีย์ในเขตเมืองพัทลุง เมืองนครศรีธรรมราช และเมืองตรัง หลายแห่งด้วยกัน เช่น วัดบางแก้ว วัดสะทางใหญ่ เมื่อปีพศ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สร้างวัดพระพุทธสิหิงค์ จังหวัดตรังหนึ่งวัด สร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์หนึ่งองค์ พอจะจับข้อมูลได้ว่า วัดเขาอ้อมีมาก่อนเมืองพัทลุง เพราะกุมารมาศึกษาวิชาความรู้ก่อนเป็นเจ้าเมือง และยังมีตอนหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องถึงประวัติของหลวงพ่อทวดแห่งวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีแต่ครั้งยังอยู่วัดพะโคะ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาว่า เมื่อจุลศักราช เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระสามีรามวัดพะโคะหรือที่เราทราบกันเดี๋ยวนี้ว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ซึ่งประชาชนในสมัยนั้นยกย่องถวายนามว่าสมเด็จเจ้าพะโคะ ท่านได้ไปเรียนพระปริยัติธรรมณกรุงศรีอยุธยา เป็นผู้แตกฉานในอัตธรรม ครั้งนั้นยังมีพราหมณ์เป็นนักปราชญ์มาจากประเทศสิงหลหรือลังกา มาตั้งปริศนาปัญหาธรรมที่แสนยาก พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาโปรดให้พระสามีรามเถระแก้ปัญหาธรรมนั้นๆจนชนะพราหมณ์ชาวสิงหล จึงพระราชทานยศเป็นพระราชมุนี เมื่อกลับมาเมืองพัทลุงได้ก่อพระเจดีย์บรรจุพระรัตนมหาธาตุไว้บนเขาพะโคะ สูงหนึ่งเส้นห้าวา มีระเบียงล้อมรอบพระเจดีย์ ตามตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่าครั้นฉลองพระเจดีย์นั้นท่านอาจารย์ท่อวัดเขาอ้อพัทลุงองค์หนึ่งชื่อสมเด็จเจ้าจอมทองซึ่งคงจะเป็นชื่อที่ยกย่องเช่นเดียวกับสมเด็จเจ้าพะโคะ นำพุทธบริษัทไปในงานฉลองพระเจดีย์ทางเรือใบ แสดงอภินิหารวิ่งเรือใบเลยขึ้นไปถึงเขาพะโคะซึ่งไกลจากทะเลมาก ทำให้ประชาชนที่เห็นอภินิหารเคารพนับถือและปัจจุบันสถานที่ตรงนั้นเรียกกันว่าที่จอดเรือท่านอาจารย์วัดเขาอ้อ ต่อมาท่านสมเด็จเจ้าพะโคะให้คนกวนข้าวเหนียวด้วยน้ำตาลโตโนดภาษาภาคใต้เรียกว่าเหนียวกวน ทำเป็นก้อนยาวประมาณสองศอกโตเท่าขา ให้พระนำไปถวายสมเด็จเจ้าจอมทองวัดเขาอ้อ ครั้นถึงเวลาฉันท่านสมเด็จเจ้าจอมทองสั่งให้แบ่งถวายพระทุกองค์ศิษย์วัดตลอดถึงพระก็ไม่มีใครที่จะแบ่งได้ เอามีดมาฟันเท่าใดก็ไม่เข้า ทราบถึงสมเด็จเจ้าจอมทอง ท่านสั่งให้เอามาแล้วท่านจึงเอามือลูบแล้วส่งให้ศิษย์ตัดแบ่งถวายพระอย่างข้าวเหนียวธรรมดา อยู่มาวันหนึ่งสมเด็จเจ้าจอมทองให้พระนำแตงโมใบใหญ่สองลูกไปถวายสมเด็จเจ้าพะโคะ พอถึงเวลาฉันก็ไม่มีใครผ่าออก สมเด็จเจ้าพะโคะทราบเข้าก็หัวเราะชอบใจพูดขึ้นว่า สหายเราคงแสดงฤทธิ์แก้มือเรา ท่านรับแตงโมแล้วผ่าด้วยมือของท่านเองออกเป็นชิ้นๆถวายพระ การแสดงอภินิหารของพระอาจารย์ครั้งโบราณเป็นกีฬาประเภทหนึ่งซึ่งมีมากอาจารย์ด้วยกัน ต่อจากนั้นพระอาจารย์วัดเขาอ้อทุกๆองค์ได้แสดงฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ตลอดมาจึงเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทุกชั้น เจ้าเมืองพัทลุงทุกคนต้องไปเรียนวิชาความรู้ที่วัดเขาอ้อ กล่าวสำหรับเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อ เท่าที่สืบค้นพบจนถึงปัจจุบันมี สิบเอ็ด รูปด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง พระอาจารย์ทอง สอง พระอาจารย์สมเด็จเจ้าจอมทอง สาม พระอาจารย์พรหมทอง สี่ พระอาจารย์ชัยทอง ห้า พระอาจารย์ทองจันทร์ หก พระอาจารย์ทองในถ้ำ เจ็ด พระอาจารย์ทองนอกถ้ำ แปด พระอาจารย์สมภารทอง เก้า พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต สิบ พระอาจารย์ปานปานธรรมโม สิบเอ็ด พระครูอดุลธรรมกิจ กลั่นอัคคธรรมโม
พระอาจารย์วัดเขาอ้อนั้นล้วนต่างมีวิชาความรู้ความสามารถมิได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ทั้งนี้เพราะต่างศึกษาวิชากันมาไม่ขาดระยะ ตำราและวิชาความรู้ที่เป็นหลัก คือการศึกษาเวทมนต์คาถาเป็นหลัก เรียนตั้งแต่ธาตุสี่ธาตุ การตั้งธาตุ หนุนธาตุ แปลงธาตุ และตรวจธาตุ วิชาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด สอนให้รู้กำเนิดที่มาของเลขยันต์อักขระต่างๆ นอกเหนือจากการสอนวิชาความรู้ทางไสยเวทแล้ว ยังสอนวิชาความรู้เกี่ยวกับรักษาโรคด้วยสมุนไพร มีเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ในวิชาของอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อมากมาย อย่างอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อ สมเด็จเจ้าจอมทอง ซึ่งนับว่ามีบุญญาวาสนาสูงส่งยิ่งนัก นอกจากจะมีสานุศิษย์มากมายแล้ว สัตว์ป่านานาชนิดยังเข้ามาพึ่งพาอาศัยอยู่ในวัดเป็นจำนวนมาก และไม่มีผู้ใดเข้ามาทำร้ายทำอันตรายต่อสัตว์เหล่านั้น ด้วยต่างทราบกันว่า ท่านให้การปกปักรักษาเหล่าสัตว์เหล่านั้น ที่สำคัญ คนละแวกวัดเขาอ้อล้วนทราบดีว่า ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ทว่าครั้งหนึ่ง คนต่างถิ่นตามล่ากวางเผือกตัวหนึ่ง ของสมเด็จเจ้าจอมทอง ซึ่งอาศัยอยู่ในวัดเขาอ้อ เป็นกวางที่เชื่องมาก โดยปกติแล้ว กวางตัวนี้จะหายไปจากเขตวัด เพื่อหากินไกลๆครั้งละ สองถึงสาม วัน แล้วจะกลับมาหมอบอยู่หน้ากุฏิท่าน ปฏิบัติอยู่เช่นนี้เป็นประจำ วันหนึ่ง กวางเผือกตัวนี้ได้วิ่งเข้ามาหมอบอยู่หน้ากุฏิของท่าน ด้วยอาการแสดงความหวาดกลัว เหมือนหนีสัตว์ร้ายมา เผอิญสมเด็จเจ้าจอมทองนั่งอยู่หน้ากุฏิ และได้มองไปที่กวาง ด้วยอำนาจญาณสมาบัติอันสูงส่งของสมเด็จเจ้าจอมทอง จึงทราบได้ทันทีว่า กวางเผือกหนีอะไรมา ท่านจึงได้กล่าวกับพระภิกษุที่นั่งอยู่ในที่นั้นว่า เจ้ากวางเผือกเกือบจะเป็นอาหารของเขาเสียแล้ว ยังไม่ทันที่จะกล่าวสิ่งใดต่อ พลันก็มีคนถือหอกวิ่งเข้ามาข้างหน้ากุฏิทำทางง้างหอกในมือเตรียมจะทิ่มแทงกวางเผือกซึ่งหมอบอยู่ใกล้ๆท่าน
สมเด็จเจ้าจอมทองจึงตวาดออกไปดังกังวานว่า หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ามนุษย์ไม่มีศีลมีธรรม จะฆ่าสัตว์แม้แต่ในเขตวัดไม่เว้น เคยเบียดเบียนแต่สัตว์ ต่อนนี้ไปสัตว์จะเบียดเบียนเจ้าบ้างละ ชายผู้ถือหอกถึงกับหยุดชะงักนิ่ง และเมื่อสิ้นคำพูดของสมเด็จเจ้าจอมทอง ชายผู้นั้นก็ร้องลั่น สลัดหอกในมือทิ้ง แล้วร้องขึ้นมาว่า งู งู ฉันกลัวแล้ว งู เพราะเห็นหอกที่ตัวเองถือเป็นงู จากนั้นจึงวิ่งหนีออกจากวัดไปพร้อมส่งเสียงร้องรั่น ด้วยความกลัวงู แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็เห็นงูไล่ล่าเขาอยู่ตลอด ผู้ที่เล่าเรื่องนี้กล่าวว่า ชายผู้นี้ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ หยุดนิ่งเมื่อใด จะเห็นงูไล่ล่าตัวเองอยู่ตลอด ยังมีกาเผือกอีกสองตัว ที่อาศัยเกาะต้นไม้อยู่หน้ากุฏิสมเด็จเจ้าจอมทองเป็นประจำ อาศัยกินข้าวก้นบาตรที่ท่านโปรยให้ทุกวัน สมเด็จเจ้าจอมทองเคยเอ่ยถึงกาทั้งสองตัวนี้ว่า เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ไม่กินเนื้อสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต มีพระลูกวัดเคยโยนเศษเนื้อสัตว์จากอาหารที่ญาติโยมใส่บาตรให้กาทั้งสอง แต่ก็หาได้กินไม่ กลับเลือกกินแต่เฉพาะเม็ดข้าวสุกเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง กาเผือกทั้งสองบินลงมาเกาะใกล้ๆกับที่สมเด็จเจ้าจอมทองนั่ง แล้วส่งเสียงลั่นกุฏิอยู่เป็นเวลานาน สมเด็จเจ้าจอมทองก็นั่งสงบ ฟังเสียงกาทั้งสองอย่างตั้งใจ ครู่หนึ่ง จึงเอ่ยกับพระภิกษุโลกวัดที่อยู่บนกุฏิท่านว่า เจ้ากาเผือกเขามาร่ำลา ถึงเวลาที่เขาจะต้องบินกลับไปในป่าแล้ว จะไม่กลับมาอีก เจ้ากาตัวเมียจะไปวางไข่อีกไม่นานของเขาจะต้องตาย คงจะไม่ได้มาเขาอ้อ อีกจะมาเขาอ้อกับคงชาติต่อไป เขาจะต้องมาแน่ ต่อเมื่อกาเผือกทั้งสองได้รับศีลรับพรจากสมเด็จเจ้าจอมทองแล้ว ได้บินทักษิณารัตนะ รอบกุฏิแล้วบินมุ่งเข้าป่าไป จากนั้นไม่มีใครพบเห็นกาเผือกทั้งสองอีกเลย กล่าวสำหรับอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อ ที่พอสืบค้นประวัติได้บ้าง นับแต่สมัยพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตทองเท่า แต่จะเป็นเจ้าวาดเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน ชาวบ้านนิยมเรียกท่านว่า พ่อท่านเขาอ้อ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังทางวิทยาคมไสยศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณจนเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของคนทั่วไป
กล่าวว่าตรงศีรษะของพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตพระอาจารย์ทองเท่า มีเส้นผมสีขาว ซึ่งไม่สามารถโกนหรือตัดขาดได้ น่าเสียดายว่า อัตประวัติของพระครูสังฆสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตทองเท่า สืบค้นได้จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ยังจะพอจดจำกันได้ว่า พื้นเพของท่านเป็นชาวบ้านสำนักกอ ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บิดานั้นไม่ทราบชื่อ ส่วนมารดาชื่อนางรอด ตัวของพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตพระอาจารย์ทองเท่าเป็นพี่คนโต และมีน้องสองคนเป็นชายและหญิง ครอบครัวมีอาชีพทำนา ในการอุปสมบทจะเป็นเมื่อใด ใครเป็นพระอุปชายา ตลอดจนพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ หาทราบไม่ แต่มีเรื่องเล่ากันว่า ก่อนที่ท่านจะบวชได้ล้มป่วยมีอาการหนักมาก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวว่า หากหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จะบวชเป็นการถวายแก้บน หลังจากนั้นไม่นาน อาการป่วยไข้ก็ทุเลาเบาบาง และหายไปในที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งต่อมาได้อุปสมบทตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ และได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์เอียดเหาะได้ วัดดอนศาลา ซึ่งเป็นศิษย์สายสำนักวัดเขาอ้อ เป็นที่กล่าวขานถึงวิชาพุทธาคมของพระอาจารย์เอียดเหาะได้ว่า เหตุที่ท่านมีสมัญญานามเช่นนั้น สืบเนื่องมาจาก ทุกวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำ พระอาจารย์เอียดเหาะได้จะเหาะไปบำเพ็ญภาวนาในถ้ำที่วัดเขาอ้อเป็นประจำ ชาวบ้านหลายคนได้พบเห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตา จึงได้ขนานนามท่านว่า พระอาจารย์เอียดเหาะได้ กล่าวสำหรับพระครูสังฆวิจารณ์ชัดทันบรรพตพระอาจารย์ทองเท่า ได้ชื่อว่ามีตบะบารมีสูงส่งทีเดียว ถึงกับเคยตวาดคนทีเดียวจนเป็นบ้า และเป็นผู้ที่เข้มงวดกวดขันกับบรรดาลูกศิษย์เป็นอย่างยิ่ง หากพบเห็นว่าทำสิ่งใดไม่ถูกต้อง ก็จะตำหนิตักเตือน ทั้งนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีที่อยากให้ศิษย์ของท่านได้ดีในวิชาความรู้ ในส่วนของมารดาของพระครูสังฆวิจารณ์ชัดทันบรรพตพระอาจารย์ทองเท่า ในบั้นปลายของชีวิตได้บวชชีที่วัดเขาอ้อ โดยพระครูสังฆวิจารณ์ชัดทันบรรพตพระอาจารย์ทองเท่า ได้ปลูกกุฏิให้พำนักอยู่ใกล้ๆกับกุฏิของท่าน เพื่อจะสะดวกในการปรนนิบัติตามหน้าที่ของบุตรผู้กตัญญูตราบจนสิ้นอายุไข สมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตเจ้าคณะตำบลมะกอกเหนือ ได้รับพระราชทานในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนั้นยังได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปชายาด้วย พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตพระอาจารย์ทองเฒ่า ได้มรณภาพเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขณะอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี สิ่งหนึ่งที่เหลือไว้สำหรับให้รำลึกถึงคือ วัตถุมงคลที่พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตพระอาจารย์ทองเฒ่าได้สร้างขึ้น นอกเหนือจากพิธีกรรมของสำนักวัดเขาอ้อคือ พิธีอาบว่านแช่ยา พิธีหุงข้าวเหนียว พิธีป้อนน้ำมันงา ซึ่งในสมัยท่านเป็นพิธีกรรมที่เข้มขลังเป็นอย่างยิ่ง วัตถุมงคลที่สร้างมีหลายชนิดทั้งมีดหมอ ตะกรุด ผ้ายัน ลูกไม้มงคล และพระปิดตาพระอาจารย์ทองเฒ่า พระปิดตาของพระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตพระอาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ที่พบเห็นจะเป็นเนื้อสำริดและเนื้อตะกั่วผสมดีบุก หากเป็นเนื้อสำริดวรรณะของเนื้อโลหะออกสีน้ำตาลไม่เข้ม หากเป็นเนื้อตะกั่วผสมดีบุกจะปรากฏคราบสนิมสีแดงเรือ